อืม มันเปรี้ยวอ่ะลูกหวาย
กินนั่นนี่เอา บ่กล้ากินบ่มันเปรี้ยว
มันมันเปรี้ยวเหรอ
ยังสองหน่วยสุดท้าย
อ๋อมันเปรี้ยวเหรอมันไม่ได้หวานเหรอ
ยังก็ลูก มันลืมต้นอยู่ บักนั่นก็หัวอีกอีกอยู่
เจอหัวเห็นแต่เสียงหัวฮิคักฮิคักฮิคัก
เปรี้ยวก็กินน่ะอร่อย
อร่อยไหม เปรี้ยวยังไงเปรี้ยวยังไงเปรี้ยวยังไง ใส่ให้แม่ดูซิเปรี้ยวยังไง
หืม เปรี้ยวทำไงลูกเปรี้ยวเปรี้ยวทำไง มันเสียแกนันตันอยู่นะ <laughs> กินน้ำน้องไหลกินน้ำน้องกินน้ำน้องเหลือกินน่ะนะสิแกนันตันแน่ว่า ขี่บ่ละบักนั้นขี่บ่นั่นบักนั้นเบ่งขี่แล้วนั้น เบ่งขี่แล้วนั่น มันแขนอันตันพี่น้องบ่นี่เนาะนายใหญ่แข่งกันเนาะโอ้ยเปรี้ยวแห้งบ่ลูกอย่าค่ายอย่าค่ายน้องจ๋า อย่ามือเนี่ยเดี๋ยวไปจับแก้มน้องเด้อ หอมกันอยู่หันละ
<laughs>
หอมคนขี่ก็หอมอ่ะเอาหอมเข้าไปเออหอมเข้าไปอืม หอมหำบอบอ
หำหยังหำเหม็นมันเนาะ <laughs> น้องก็หาวนอนวอดวอดอยู่
หอมเหม็น ไปไปตะเบิ่มกินไป เดี๋ยวมังก่อนถ้าพอกิน
น้องอึด้วยนี่ลูก
อืมยิ้มน้อยยิ้มน้อยหมอนน้อย
อะค่ะอะค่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 ะ
อย่าดึงขาน้องลง
จับแม่
ไปไปใส่สัน จับชิวๆอาบน้ำบ่
จับจื้อ
จับจากกดแห้งเด้อขาน้องหน่อยๆ
ๆอันนี้ก็ยิ้มชอบใจ
เออดมไปใกล้ๆกันหำมาล่ะดมไปใกล้ๆ
ลงไปใกล้ๆอึนี่แหละ
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ให้เอามีมือหยุดอยู่
พอแล้วบ่
แก้กับแม่